ไงครับทุกคนอยู่กับผมเองโยก วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่จะทำรายการใหม่ที่ชื่อว่า รวมข้อมูลพลังและประวัติตัวละครของแต่ละบุคคลที่ผมจะหามา ซึ่งประวัติตัวแรกวันนี้ที่ผมจะทำเลยคือร่างแยกของผมเองนั่นแหละ ซึ่งก็คือคนนี้แหละครับ แต่ผมยังบอกอะไรมากมายไม่ค่อยได้นะครับ เพราะตัวละครเนี้ยยังเป็นตัวละครลับที่ยังไม่โผล่มาในเรื่องไงครับจริงตัวเนี้ยกะว่าจะทำแค่นิดๆหน่อยๆนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากมายหรอก เอาละถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ งั้นเริ่มแรกเลยเริ่มเกี่ยวกับพลังของตัวละครตัวนี้เลยแล้วกันนะ พลังตัวละครนี้จะมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกคือการควบคุมกาลเวลา ซึ่งเป็นพลังที่ตามได้ยินนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรหรอก ส่วนอย่างที่2คือพลังแห่งการรักษาที่สามารถรักษาทุกอย่างได้ดังหนังใจนึก พลังอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยนะครับ แต่มันคือพลังที่ผมแต่งตั้งเอาไว้แล้วจริงๆ ซึ่งใครไม่ชอบยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ มันคือพลังที่ผมตั้งเอาไว้แล้วจริงๆ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่งั้นคงแก้นานเลย ถ้างั้นต่อไปเราไปดูอาวุธประจำตัวที่เขาใช้บ่อยที่สุดกันนะครับ ดาบประจำตัวของเขาค่อนข้างดูปกติแต่มันดูไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหมล่ะครับ แต่เห็นอย่างนี้นะครับดาบของเขาตัดแม้กระทั่งกาลเวลาได้เลยนะ อย่าดูถูกเชียว ถ้าคุณดูถูกมากไประวังจะโดนตัดเป็น2ท่อนแทนนะครับ ระวังละที่จริงกะว่าจะทำประวัติของมันด้วยนะครับ แต่ประวัติของมันขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อนไว้ในเรื่องจะได้สนุกกันเต็มที่ เพราะว่าถ้าบอกเลยมันจะน่าเสียดายแต่ตอนเนี้ย ถ้าพูดเยอะยังไงขอโทษด้วยนะครับ นี่เพิ่งหัดการทำครั้งแรกของผม ซึ่งอาจจะภาพไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ คือผมกะว่าจะทำมากกว่านี้นั่นแหละ แต่ว่าคงไม่ไหวเหมือนกันแหละครับ ฉะนั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ ภาคแก้ยังไงขอโทษด้วย ซึ่งก็ได้แค่นี้แหละจริงๆอ่ะ บอกก่อนไปนะ ตูไม่ใช่เด็ก อย่าดูถูกเชียวละอย่างนี้ก็